จิงโจ้แล้ว ฮัลโหล น้อง
ยื่นออกมา
ฮัลโหล นี่ค่ะทุกคนคือเราถึง Melbourne กันแล้วนะคะ และอยากจะบอกว่าเราเพิ่ง land ลงจากเครื่องปั๊บคือกระเป๋าโหลดแล้วก็คือไวมาก ไวจริงๆ เราขึ้น Skybus เพื่อเข้าไปในตัวเมืองนะคะ ก็จะตกเที่ยวหนึ่งคนละประมาณ ยี่สิบสองคนมืออันใหญ่มากๆ ตอนนี้คือ นี่ค่ะทุกคนโอ้เธอเราจะไปกินเช็คอินก่อนนะ นี่นะคะห้องเช็คอินของเราวันนี้ที่เรามา ก็คือเราจะมาอยู่ที่นี่ทั้งหมดหกคืนเจ็ดวันเลยทุกคนจะบอกว่าอันนี้คือ Ibis Melbourne Centre นะคะ ก็คืออยู่ในตัวเมืองเลย นี่ บรรยากาศของเราก็คืออยู่ใน downtown จริงๆนะคะ นี่ทุกคนวันนี้มื้อเย็นเรามากินกันที่ร้านไชน่าบาร์นะคะ นี่มาแล้วนะคะทุกคน กลิ่นหอมมากได้แล้วนะคะทุกคนเป็นเครปช็อกโกแลตที่เราสั่งมากินนะคะทุกคนวันนี้นะคะ คือวันแรกของการมาอยู่ Melbourne ของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเดี๋ยวจะบอกว่าลมแรงมากแล้วก็กำลังจะเดินไปหาร้านกินข้าวเช้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่านี้แพลนของเรามีที่ไหนบ้างนะคะ ไปดูกันเลย อ่านี่ร้านที่เรามานะคะ เป็นร้านที่ขายซองที่ชื่อ Red Mono นะคะ คือเรามาแบบสิบเอ็ดโมงหมดแล้วช็อกโกแลตครัวซองเราเลยซื้อเป็น plain ครัวซองมานะคะได้เป็น plain ครัวซองมาแทนตกประมาณ ศูนย์จุดแปด ตอนนี้เราอยู่ร้านที่ชื่อว่าลูเน่ครัวซองที่เขาบอกว่าดังมากๆนะคะ ซึ่งตอนที่เราดูคลิปอะคือคนต่อคิวเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เหมือนเราโชคดีมาก เพราะว่าแถวเราไม่ได้ยาวขนาดนั้นจะให้ดู นี่ทุกคนคือแถวอะ เหมือนจะยาวแต่ว่ามันไม่ได้ยาวขนาดนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะเหลือครัวซองอะไรให้เรากินบ้างนะคะ กินครัวซองเราไม่มีครัวซองให้เราเลย เขาทำเรียงไว้อย่างนี้ทุกคนลองกินดู เหมือนกันมีช็อกโกแลตครัวซองนะคะ แล้วก็มี อัลมอนด์ครัวซอง
Lemon curd
lemon curd
คือครัวซองที่เนี่ยมันดังมากเพราะว่า เขาใช้วิธีทำอีตัวแป้งอ่ะสามชั่วโมงต่อครัวซองแบบเซตหนึ่งเขาเลยแบบเป็นการ mix ระหว่างเทคโนโลยีกับเบเกอรี่
เร็วก่อนครัวซอง กรอบมาก กรอบมาก
ไป
นะคะ
อืม อืม
นี่คือ street ที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะทุกคน สายชิคหรือสายชอบถ่ายแนว street fashion ก็คือแนะนำเลยค่ะ การถ่ายรูปลองดู นี่ทุกคนหลังจากที่เราเดินจาก street นั้นเสร็จเราก็เจอแล้ว South Cross Station นั่นเองนะคะที่อยู่ข้างหน้าเรานั่นเองนะคะ South Cross คนถ้าสมมติมา Melbourne จะขึ้นรถไฟนะคะ ต้องซื้อ Myki Card ด้วยนะคะ ก็จะมีค่ามัดจำประมาณหกดอลลาร์นะคะเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนคนไปดูกันเลย เพราะเราต้องเดินจากนี่ไปประมาณหนึ่งโล ทุกคนเราได้มาเจอร้านโยชิระหว่างทางก็แวะไปกินก่อนนะคะ อืม ถึงแล้วค่ะทุกคนทางเดินที่จะไป แฟชั่น Bus Block นะคะ ที่คนจะมานิยมถ่ายรูปกันนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งพอเราถึงป้ายมันจะมีบอกข้างหน้าเมื่อกี้ที่เราให้ทุกคนดู นี่ค่ะ เห็นเลยอ่ะวิว ค่ะเราถึงกันแล้วนะคะ ไปกั้น Bus Block ปิดก็คือโซนบริเวณด้านหลังเรานั่นเองนะคะ จะบอกว่าคนแอบเยอะนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเหมือนวันนี้วันธรรมดาด้วยก็เลยคนยังไม่ค่อยมี เดี๋ยวไปขอถ่ายรูปก่อนนะ ทุกคนอยากจะบอกว่าเราชอบอากาศมากๆ คือ ไม่หนาวมากเท่ากับตอนที่เราเคยมาเมื่อแบบก่อนโควิดอะเพราะว่าตอนนั้นคือมาแบบประมาณหนึ่งองศาแล้วลมทะเลอีกอะคือตอนนั้นแบบใส่เสื้อกันหนาวคือตอนเนี้ยยังถอดออกได้ใช่ปะแต่ว่าตอนนั้นมาคือจำได้เลยว่าแบบถอดไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแบบหนาวปากสั่นนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังไปกันที่จุดชมวิวที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวทางเดินเราต้องเดินต่อไปอีกจากที่เราลงรถบัสตอนนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกันอากาศคือ ชิลมากทุกคน นี่คือทางเดินที่เราจะไปก็คือข้างหน้านี้นะทุกคน ไปถ่ายรูปกันไปกันเลย ทุกคนคะตอนนี้เรากำลังเดินไปที่จุดชมวิวซึ่งจะอยู่ข้างหลังของเราเองนะคะ ก็คือคนเขาถ่ายรูปกันที่นี่อ่ะแล้วทำไมเรามาเดินจักรยาน เนี่ยทุกคนเราเดินแบบเดินเลนผิดอะเลนจักรยานจริงๆเราต้องเดินเลนเดิน เดินไปเดินมาอ้าว นี่ค่ะทุกคนแล้วก็ฝั่งซ้ายมือเราจะเป็นเออที่บีชนะคะซึ่งมันที่อื่นแต่ว่าสถานที่นี้ถ้าแนะนำก็คือคนที่อยากมาแบบ ชิลๆอยากปล่อยตัวดูทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะแนะนำที่นี่เหมือนกันทุกคนเพราะข้างหลังบางคนก็มาออกกำลังกายแบบชิลมากๆเลย ไปดูที่ถ่ายรูปกันนี่นะคะทุกคนเราถึงกันแล้วนะคะจุดที่เราจะมาถ่ายรูปกันทั้ง หลังจากที่เราถ่ายรูปลงมาจากข้างบนนะคะก็จะเป็นอย่างเงี้ย
อ่ะ
เยี่ยม
มา
สภาพเป็นอย่างเงี้ยทุกคน
อ่ะ
หมดแรงเหมือนไปทำอะไรกันมา ตอนเรากลับสู่การเข้าเมืองแล้วนะคะแล้วก็คงไปหาอะไรกินกัน อันนี้คือสถานีที่ใหญ่ที่สุดของทาง Melbourne ก็คือ South Cross Station นั่นเองนะคะเดี๋ยวไปกดตังค์ก่อนตอนนี้ตังค์ไม่มีแนะนำว่าใครที่มาเที่ยวที่ Melbourne แนะนำให้พกเงินสดมาเยอะหน่อยก็ดีเพราะว่าเขาจะให้ส่วนลดคนที่จ่ายเงินสดประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยแล้วแต่ร้านนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะเยอะอยู่ นะคะเรามากินกันที่ ร้าน Hungry Hungry Jack นั่นเองนะคะคืออยากลองมากเพราะว่าคนที่นี่แบบ คนรีวิวมากินเยอะมากก็เลยมาลองกันที่ร้าน Hungry Jack นั่นเองนะคะพอเราได้กันมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราสั่งเป็นเซตมานี่เป็นเฟรนช์ฟรายที่เราซื้อสั่งมานะคะกับ เป็นเบอร์เกอร์นั่นเองนะคะทุกคน เราสั่งเป็นเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายเป็นเซตมานะคะขอเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าเห็นน้ำเปล่ามาขออนุญาตกินนะคะ นี่ค่ะทุกคนอยากจะบอกว่าเราเจอแล้วร้านเยลลี่ที่เราเคยมาซื้อสมัยก่อนตอนที่มาครั้งแรกๆคือ Sugar Station นั่นเองนะคะ นี่ค่ะทุกคนคือของเยอะมาก เรามาที่เซเว่นสตาร์เพื่อมาเจอเพื่อนนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเห็นแหละว่าเพื่อนของเราที่ยืนรอต่อคิวคืออะไร อ่านยัง เราสั่งไก่มานะคะเป็นไก่ ซอสกับ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ อีกวันกับการอยู่ Melbourne ของเรา ซึ่งวันนี้วันแรกก็คือ เรากำลังจะเดินไปที่ Higher Ground นั่นเองนะคะ เป็นคาเฟ่ถ้าหลังจากนี้เราอาจจะไป Queen Victoria Market ซึ่งจะไปหาอะไรกินที่นู่น เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันเลย เรามาเจอเค street food กันด้วยนะคะ เรามาแวะกินนิดนึง เราซื้อกันมาแล้วนะคะ ตกสิบดอลลาร์ เอ่อสิบ Australian dollar นะคะ ใหญ่เหมือนกันเนี่ย ทุกคนเรามาอีกคาเฟ่คือ Higher Ground กันนะคะ ทุกคนบรรยากาศข้างใน ก็คือ มันเยอะมากๆ คนเราสั่งเป็น scrambled egg นะคะ กับเป็น cold drink นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นสลัดที่สั่งมานะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันแล้วที่
ฮะ Queen Victoria Market
เอง โอเคเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกัน
ไม่เตรียม
แล้วทุกคน Queen Victoria Market นะคะ ค่ะเราอยู่กันที่ Queen Victoria Market กันเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นโซนฝั่งของกินนะทุกคน
ปิดไปเยอะอยู่
ใช่ เหมือนมันไม่ดูเหมือนแบบคึกคืนที่เหมือนสมัยก่อนแหละ อืม นี่นะทุกคนจะมีหลายล็อกมากๆ อันนี้ก็ล็อกอาหารหนึ่งล็อก บรรยากาศข้างในตลาดนะคะ อันนี้คือล็อกที่เรามาก็จะมีขายผักผลไม้ มีแบบขายที่ขาย Melbourne ตรงนี้ คนก็ตามมาซื้อกันเยอะมากเนี่ย ผักผลไม้เต็มเลยค่ะ
เนี่ยเราต้องไปตรงแบบ
อันนี้ก็จะเป็นอีก mood หนึ่งนะคะทุกคน จากที่โซนของกิน อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของแล้ว พวกเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเรามาแวะไอติมตรงนี้ที่ Queen Market นะคะ ป้า dark ด้วยนะคะทุกคนแต่มันเหลือนิดเดียวแล้วเราเขาบอกไม่พอเขาก็เลยบอกให้เลือกอีกรสก็เลยได้เป็นช็อกโกแลตก็เหมือนได้สองรสแต่ว่าไม่ต้องชาร์จเพิ่มนะคะคนที่แพทสั่งเป็น coffee ส่วนเขาอย่างที่บอกว่าเขาได้เป็น extra ช็อกโกแลตกับ dark กับโกโก้มาช็อกโกแลตมานะคะ เราเดินไปเดินมาแล้วก็เจอ American Donut ที่แบบคนต่อคิวเยอะมาก เราจะมาลองกินกัน เมนูที่สั่งง่ายมากนะคะทุกคน เพราะว่าร้านจะเขียนเลยว่า five for ten ก็คือสั่ง five for ten แน่นอนค่ะทุกคน แล้วก็มีทำบนรถเลย
ห้าชิ้นสิบ
ได้แล้วทุกคน อู้ไปกินกันดีกว่าปะค่ะทุกคน ข้างในจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีไส้เป็นไส้เป็นสตรอเบอรี่ มีอยู่รสเดียว
ฉีกไหม ฉีกให้ดู
ร้อนมาก
ชึ้ง
โอ้ ร้อนมาก อันนี้จะเป็นโซนแบบร้านพวกปลา อาหารสดหมดเลยนะคะทุกคน อืม หลายอย่างมากมาก เรียบร้อยนะคะทุกคนเราซื้อกันมาแล้วกับร้านนี้ เนี่ย
ชื่อโบแลกเป็นอาหารกรีก แต่เขาบอกว่าดังที่นี่ อันนี้ไส้ อ่า
มันน่าจะมีหลายไส้นะ
lamb spicy lamb
อ๋อแกะนะคะ
เขาบอกว่าเขาแนะนำอันนี้ค่ะ
เป็นไงคะ
อืม
อร่อยปะ
อืม
นะคะทุกคน ร้านโกโก้ เขาทำเอง น่ากินมาก แวะมากันที่ร้านมอกนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่มีชื่อในด้านโกโก้มาก อันนี้สั่งมาเป็น Even Dark ก็คือ dark เข้มข้นประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ซึ่งมันมีหลาย texture มาก ก็คือมี Original มี Junior Dark มีหลายขนาด มีหลายแบบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะทุกคน มากิน pretzel กันนะคะ แบบเหมือนมองหามานานแล้วก็รู้สึกแบบอยากกินนี่เมนูของเขา ซึ่งเราสั่งไปเรียบร้อยแล้ว ประมาณ สิบ นาที ซึ่งเขาต้องใช้เวลาปั้นสดในการทำแป้งอย่างนี้นะคะทุกคน ได้เราได้มาแล้วนะคะ นี่ เป็น original แล้วก็เพิ่มซอสเป็น เบลเยียมนะคะ อีกวันหนึ่งนะคะ กับการอยู่ Melbourne ของเรา ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันที่ Street of Library Melbourne ก็คือหอสมุดใน Melbourne นั่นเอง ซึ่งจากที่พักเราเดินไปประมาณไม่ถึง สิบ นาทีด้วยซ้ำทุกคน คือมันใกล้มาก แล้วตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงกว่า ซึ่งเมื่อวานจริงๆ คือจะไปเที่ยวเยอะ แต่ก็ไม่แผนก็คือล่มเพราะว่าเหมือนแบบเหนื่อยมากๆ เหมือนร่างกายมันล้าทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะพาไปดูเลยว่าหอสมุดที่ Melbourne เป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย ที่ที่เรามาวันนี้ก็คือ หอสมุดของ Melbourne นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า นี่เหมือนเดินผ่านนะคะทุกคน มันจะมีหลายห้องมาก เดี๋ยวพาไปดู นี่นะคะทุกคน บรรยากาศ ก็นี่ข้างในเป็นห้องสมุดในการ หาหนังสือมาอ่านนะคะ ก็คือ นี่อาจจะยังไม่ใช่ นี่ค่ะบรรยากาศข้างในห้องสมุดของที่นี่ ข้างล่างเราจะขึ้นมาข้างบนกันนะคะ ทุกคนคะนี่ก็คือจุดแลนด์มาร์คที่คนเขามาถ่ายรูปกันข้างบนนี้นะคะ นี่ก็คือจะมองเห็นข้างล่างเลย บรรยากาศรอบๆก็คือแบบเงียบมาก ซึ่งเราก็ต้องใช้เสียงแบบเงียบนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในห้องสมุด นี่ค่ะทุกคนเราแวะกันมานะคะที่ Starbucks ก็คือขอ ร้อนๆนิดนึงเพราะว่าตอนนี้แบบแอบเย็นแอบหนาวแล้วก็นี่เราสั่งมาลองท้องก่อนที่จะไปเจอเพื่อนนะคะ คนเยอะเหมือนกันนะ นี่ทุกคนเรากำลังมากินข้าวกับเพื่อนนะคะ ไม่ได้เจอกันนานมากหน้ากันนะ
กูแฮงเนาะ
มาเหรอ
มาเป็นสิ
ถึงร้านอาหารแล้วไปกินข้าวก่อนนะนี่ค่ะทุกคนเรามากินร้านพิพาน่านะคะเป็นร้านไก่ทอด เกาหลีนั่นเอง วันนี้เพื่อนจะพาไปไหนต่อคะ
ไปกินบิงซู
อ่ะก็คือกินทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็ลืมอัด
นิดนึง
vlog ด้วย
เลิกเลิกอัดบ้างแล้วเขาย่อทำไม
ก็เป็นไกด์ก็มึงตัวสูงไง กูก็เลยต้องย่อให้ตัวเท่ามึงไง <laughs> ไม่ได้เจอนานมากทุกคนอยากจะบอกว่าอันเนี้ยรู้จักกันเกินสิบปี ขอเน้นว่าสิบปีที่แบบไม่ได้คุยกันด้วยเกินห้าปี ตั้งแต่แบบน่าจะมหาลัยแยกย้ายคือแยกย้ายจริง ๆอ่ะ
ต่างคนต่างมีแฟนก็แยกย้ายกันไป
เออ แล้วพอณปัจจุบันกลับมาก็คือด่ากันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ร้านนี้นะคะทุกคนชื่อว่า Regency House เพื่อนบอกว่า
ใช่ สกูปี้
อร่อย เอาเหรอ โอเค โอเค
มึงถ่ายใหม่ไป
สกูปี้ไม่เป็นไรกูไปตัด มึงก็ไม่บอกกูอันนี้ นี่ค่ะ น่ากินมาก เพื่อนสั่งเมลอนมา อันนี้สั่ง มัทฉะ อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะต้มค่ะ
มาร้านเปิด
แล้วก็มีคนมาก่อนหน้าเราสองคิว ซึ่ง ขนมปังก็แบบอบใหม่ๆเลยอะทุกคนแบบมีผงพาทุกคนไปกันที่ Ocean Twelve ก็คือวันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันเลย คือรถเช่านะคะทุกคน ซึ่งเรากำลังตามล่าหารถของเราอยู่ รถของเราก็คือ เจ็ดสองหนึ่งเขาบอก ก็เลยจะไปดูว่าอยู่ตรงไหน แล้วตอนนี้ ใช่ โอเค ทุกคนนี่เราแวะกันมาที่ Great Ocean Chocolate Factory ตอนมันคล้ายๆ Chocolate Factory ที่เขาใหญ่อะไรเงี้ย แต่เนี้ยมันเป็นช็อกโกแลตที่แบบทางผ่าน Great Ocean ซึ่งคนก็แวะมาเยอะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันนะ ซึ่งต้องทำใจนิดนึงทุกคน เพราะว่าวันนี้คือไปไหนก็คือฝนตก โอ้โห ก็คือนี่ ที่ผลิตของช็อกโกแลตของจริงๆ สั่งกันมานะคะ ตกประมาณ ห้าจุดสอง เหรียญของออสเตรเลียนะคะ นี่ดานี่ทุกคนอันนี้เป็นใช่ไหม อันนี้เป็นมูสช็อกโกแลตนะคะ ทุกคนข้างหน้าคือ lighthouse ของเรานะคะ ที่เป็นอีกจุดแลนด์มาร์คระหว่างผ่านไป Great Ocean Trail นะคะ ซึ่งข้างหน้าก็จะเป็นที่ที่คนมาถ่ายรูปกันด้วย เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าเรามันจะเห็นมุมแบบวิวเป็นยังไงบ้างนะคะ ทุกคนนี่เราเดินกันมาถึงแล้วนะคะ นี่คือจุดที่แบบเขามาถ่ายรูปกันด้วย นี่ทุกคนเรากำลังถึงที่ อาโปโลเบแล้วนะคะ เรากำลังหาแวะหาอะไรกินกันนะทุกคน อืม นี่คือร้านที่เรามากินนะทุกคน Apollo Bay Seafood Cafe นะคะ อันนี้ก็คือเราสั่งมาเป็น Fish and Chips เพราะว่าทุกคนส่วนใหญ่ที่นี่ก็จะกิน Fish and Chips หมดเลย นี่เรามาร้านแวะร้านเบเกอรี่นิดนึงเพราะว่าเห็นคนมากินเยอะ เออ ทาร์ตอะไรอะพาย เบคอน
น่ารักดีนะ ไหนถ่ายรูปดิ
แล้วน้องก็ยืนมองอีก
นี่ทุกคนถึงแล้วในวันที่ฝนตกด้วย เราก็เลยต้องวิ่ง เพื่อที่จะให้ได้รูป สวยมาก สวยมาก แต่ฝนตก โอเคก็ยังคงความสวยนะทุกคน ตัดมาที่สภาพเราตอนนี้ เป็นไง วิ่งมานะ บอกเลย สภาพ วิ่งไปถ่ายรูปนะทุกคน พี่โบ๊ทก็คือเหนื่อย
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก วิ่งไปวิ่งกลับอยากได้ให้ทุกคนเห็นว่าเราวิ่งเพื่อรูปอ่ะ ดูดิ แล้วคือ เปียกจ้า นี่ทุกคนเราเอารถมาคืนเรียบร้อยนะคะ
ดูดีมาก
มื้อดึกนะคะเออ
อื
นี่ทุกคนไก่ค่ะทุกคนร้านนี้ที่เรามาดูนะคะคือข้างในแบบน่ารักมากอยากให้ดู ก็คือเราจะมาซื้อเป็นขนมแบบ น่ารักมากๆเลยอ่ะ ติมกันที่ ร้าน ซึ่งจะบอกว่าร้านสวยมาก ทุกคนค่ะ ถ้าสมมติว่าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ อี พี หน้าจะไปทำอะไรที่ไหนฝากกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย